ใครไปเชื่อว่าเดี๋ยวนี้รองเท้าบาสจะหน้าตาดีขนาดนี้ Bob Bob V A C สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา unbox รองเท้าคู่ที่ เก้า ของปีกับ Anta Kai สอง สี Solar Return ให้เพื่อนๆดูกัน Kai สอง เนี่ยก็จะเป็นรองเท้า signature ของ Kyrie Irving นักบาสที่ถือว่ามี handle ที่ดีอันดับหนึ่งในลีกก็ว่าได้ และรุ่นนี้จริงๆก็มีการพัฒนาจากรุ่นที่แล้วมาเยอะมาก แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องเทคนิคเนี่ยเราขอเล่าเรื่องฝั่งดีไซน์กันก่อนละกัน ด้วยชื่อ Solar Return เนี่ยมันก็แน่นอนว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากพวกดาวที่ไครีเองก็เชื่อในเรื่องราวพวกนี้อยู่แล้วอย่างพวกจุดที่เป็นสีๆเนี่ยก็เป็นเหมือนแสงจากดวงดาวที่ส่องสว่างเหมือนไครีเวลาเล่นอยู่ในสนาม พวกงาน stitching ที่เพื่อนๆเห็นกันไม่ว่าจะเป็นตรงหน้าผ้าหรือบริเวณลิ้นรองเท้า ก็แน่นอนว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากดีไซน์ของชนเผ่า นอกจากนี้ตรงลิ้นรองเท้าก็จะมีโลโก้ไครีเบอร์ สิบเอ็ด และก็สีของพระอาทิตย์ด้วย เส้นสายสีเหลืองส้มตรง toe box เนี่ยก็เปรียบเสมือนคลื่นแสงที่หมายถึงการเคลื่อนไหวและการแสดงออกธีมของรุ่นนี้คือ Know Your Power หรืออารมณ์ประมาณว่าอยากให้คนที่ใส่เนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองจริงๆ แต่แน่นอนว่ารองเท้าเนี่ยสวยไปก็เท่านั้นถ้าใส่เล่นไม่ดี ทาง Anta ก็เลยมีการใช้ Nitro Edge Foam ที่ออกแบบมาให้เตี้ยกว่ารุ่นแรก แต่ยังคงรองรับแรงกระแทกได้ดีเหมือนเดิม รวมไปถึง Nitro Edge Insole ที่ให้ความเด้ง และมีการใช้ ที พี ยู เพื่อป้องกันการพลิกของข้อเท้า พื้นนอกเนี่ยลวดลายสวยและลึกขึ้นเพื่อมีการยึดเกาะที่ดีขึ้นด้วย ไซส์ที่เราใส่ก็จะเป็นไซส์ตรงเลย เก้าจุดห้า ยู เอส ถ้าเทียบกับ Kai หนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่ารุ่นนี้นุ่มกว่าเดิม ราคาป้ายอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เดี๋ยวยังไงเราไปใส่มาเพิ่มแล้วจะมาอัปเดตเพื่อนๆกันอีกที แต่ถ้าใครรอไม่ไหวก็ไปจัดกันที่ร้านก่อนได้เลย